สวัสดีครับ ผมช่างเสกจากร้าน kmicrotech นะครับ ที่เห็นนี่นะครับคือเตียง 5 ฟุตนะครับ เป็นเตียงไฟฟ้านะครับที่เราทำการซ่อมแซมนะครับ และเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ คุณลูกค้ารบกวนกดเลยครับ เราต้องพูดกันอย่างนี้นะครับว่าที่นอนยางพารานะครับถ้าหนา 6 ฟุตขึ้นไปเนี่ยครับโอ้โหโคตรที่สุดเลยนะครับ หนานี่น่าจะ10 นิ้วได้ครับ น้ำหนักมหาศาลเลย ดูครับ โอ้โห ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับ เพราะตัวนี้หนักจริง หนักมากครับ โอ้โอเค ผลงานชิ้นโบแดงของผมเลยนะนี่ มีประกันให้ 1 ปีด้วยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการขอบคุณครับ